สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสกับค่ำคืนที่เป็นสิริมงคล บรรยากาศวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราอยู่กันที่นี่ลานดินธรรมชาติ ตำบลหูล่อง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช สถานที่ที่เสมือนบ้านของเจ้าสาว บ้านของเจ้าบ่าวในการต้อนรับดูแลท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของนางสาว เพ็ญพิชารอด หรือคุณมีน ด้านเจ้าบ่าวจ่าเอกเยี่ยมยุทธสุทธิรักษ์รู้จักกันในนามของทางคุณศรีราม ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคือคนสำคัญของสองครอบครัว วันนี้คณะเจ้าภาพมีโอกาสดูแลเป็นอาหาร ให้ทุกท่านได้มีโอกาสลิ้มชิมรสคลอเคล้ากับเรื่องราวความรักของทางคู่บ่าวสาว ที่สำคัญในค่ำคืนนี้ทางคณะเจ้าภาพ มีวงดนตรีชื่อดังจากพญาไทมาสร้างสีสันมอบความสุขให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะวันนี้แนะนำตัวการดิฉัน เอ็ม ซี แหวนพันธิวาอินทสา รับหน้าที่เป็นพิธีกร ท่านแขกผู้มีเกียรติคะต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคู่บ่าวสาวเริ่มต้นกับความเป็นสิริมงคล กับการร่วมการทำบุญตักบาตรเนื่องจากคู่บ่าวสาวเป็นพุทธศาสนิกชน เริ่มต้นอย่างเป็นมงคลหลังจากนั้นเจ้าบ่าวเองได้เดินทางกลับบ้านไปเพื่อยกตัวขันหมากในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเดินทางมายังสถานที่จัดงานเคลื่อนขบวนขันหมากขอเอื้อนเอ่ยสู่ขอและเคลื่อนขบวนขันหมากแต่งเข้าสู่พิธีแต่งอย่างเป็นทางการและรวมไปถึงเป็นการไหว้ผู้ใหญ่ฝากเนื้อฝากตัวกับสองครอบครัวพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์บรรยากาศช่วงเช้าเป็นไปอย่างชื่นมื่นและมีรอยยิ้มหากแต่จะบอกว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคณะเจ้าภาพนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่สองครอบครัวมีโอกาสดูแลแขกในการต้อนรับแขกร่วมๆ สองพัน คนต้องบอกว่าวันนี้เองอาจจะดูแลนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติไม่ทั่วถึงก็ต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยเช่นกันค่ะและท่านแขกผู้มีเกียรติคะนะคะสำหรับคู่บ่าวสาวเองต้องบอกว่าเขาเองค่ะเป็นรักแรกของกันและกันทั้งคู่เองรู้จักกันในวัยมัธยมศึกษาเรียกว่าเริ่มต้นศึกษาดูใจกันในขณะที่กำลังอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีนะคะมสองนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเองมันเป็นอะไรที่เป็นแบบ puppy love นะคะเรียนรู้กันและกันและทั้งคู่เองก็บอกให้สองครอบครัวได้ทราบช่วยกันประคับประคองนะคะเรียกว่าอาจจะมีนะคะความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ก็สามารถจับมือมาจนกระทั่งถึงวันนี้ได้ห่วงเวลากับการศึกษาดูใจจนกระทั่งถึงวันนี้สิบปีหกเดือนเป็นรักที่ยาวนานมากๆจากคำว่าเพื่อนในวันนั้นกลายเป็นแฟนวันนี้สถานะของเขาและเธอจะเปลี่ยนไปกลายเป็นคู่ชีวิตอยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสร่วมเป็นสักขีพยานให้กับทางคู่บ่าวสาวพร้อมแล้วหรือยังคะไม่รอช้าช่วงเวลาที่ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรอคอยช่วงเวลานี้เป็นซีน moment แห่งความทรงจำกับการเปิดตัวคู่บ่าวสาวโดยมีเหล่าเพื่อนๆญาติๆคอยให้กำลังใจในการก้าวเดินกับการเริ่มต้นชีวิตคู่เสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวคุณมีนและคุณศรีรามดังๆค่ะ และช่วงเวลานี้เสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเจ้าบ่าวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเนาะ ไม่เท่าไหร่นะคะเจ้าสาวล่ะคะเจ้าบ่าวของเราหล่อปะ หล่อมากๆเลยทีเดียวทั้งคู่จับมือให้กำลังใจกันนิดนึงเพราะว่าแอบสังเกตเห็นว่าเหมือนจะมีโมเมนต์แบบตื่นเต้นตื่นเต้นเล็กน้อยใช่ไหมคะ เอาละค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติคะวันนี้หลายๆท่านเองอาจจะเป็นญาติของฝ่ายเจ้าบ่าวญาติฝ่ายเจ้าสาวเป็นเหล่าเพื่อนๆก็แล้วแต่หากแต่บางท่านเองอาจจะไม่ได้รู้จักเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นการส่วนตัวเนื่องจากเป็นญาติของทางคุณพ่อ ดิฉันจะขออนุญาตแนะนำคู่บ่าวสาวให้ทุกท่านได้มีโอกาสรู้จักไปพร้อมกันเริ่มต้นแนะนำเจ้าสาวของเรากันก่อน สำหรับเจ้าสาวแสนสวยชื่อจริงว่านางสาวเพ็ญพิชชารอดจันทร์ชื่อเล่นคุณมีนคุณมีนเองค่ะเป็นบุตรสาวคนที่สองในจำนวนพี่น้องสองคนบ้านนี้เขามีสองสาวค่ะพี่สาวคนตัวคนโตชื่อว่าพี่มิวนะคะในส่วนของทางนะคะพี่น้องสาวเองก็ชื่อว่าน้องมีนนั่นเองค่ะเป็นบุตรสาวของทางคุณพ่อท่านร้อยตำรวจตรีประถมรอดจันทร์และคุณแม่เพ็ญแขรอดจันทร์เจ้าสาวสำเร็จการศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีปัจจุบันเจ้าสาวประกอบธุรกิจส่วนตัว ด้านเจ้าบ่าวหนุ่มเมืองปากพนังเช่นกันค่ะจ่าเอกเยี่ยมยุทธสุทธิรักษ์ชื่อเล่นคุณศรีรามเป็นบุตรคนที่หนึ่งในจำนวนพี่น้องสี่คนบ้านนี้มีลูกชายสองคนลูกสาวสองคนค่ะของทางคุณพ่อคทายุทธสุทธิรักษ์หรือว่าหลายคนรู้จักกันในนามของทางกำนันหัวแดงนั่นเองและทางคุณแม่นะคะณราทิพย์สุทธิรักษ์ เจ้าบ่าวสำเร็จการศึกษาเป็นนักเรียนจากทหารเรือจากโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือปัจจุบันรับราชการทหารเรือค่ะเสียงปรบมือให้กับทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวดังๆด้วยค่ะ กับรักที่ยาวนานมากกว่าสิบปีเป็น puppy love เป็นรักแรกระหว่างกันค่ะน้อยคู่นะคะที่จะเป็นรักแรกแล้วก็เรียกว่าครองคู่กันมาจนกระทั่งแต่งงานต้องบอกว่าเป็นคู่ที่นะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันผ่านทุกข์ผ่านสุขให้กำลังใจแล้วก็อดทนกันมากๆเลยทีเดียวต้องพูดคำนี้เพราะว่านะคะเรียกว่าเป็นการประคับประคองตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งวัยทำงานนั่นเองค่ะหากแต่นะคะต้องบอกว่าสำหรับวันนี้เองกว่าเขาและเธอจะเติบใหญ่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงมีการเรียนการศึกษาเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเขาทั้งคู่ได้รับการดูแลประคบประหงมจากบุคคลอันเป็นที่รักนั่นคือคุณพ่อคุณแม่ในวันสำคัญของเขาและเธอคุณพ่อคุณแม่จึงเป็นบุคคลสำคัญค่ะในการที่จะยืนเคียงข้างกับการเริ่มต้นชีวิตคู่โอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติกับทางคู่บ่าวสาวรวมถึงครอบครัวจะใครขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของสองครอบครัวใครขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของทางฝ่ายเจ้าสาวท่านร้อยตำรวจตรีประถมและคุณแม่เพ็ญแข รอดจันทร์คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวคุณพ่อคทายุทธคุณแม่ณราทิพย์สุทธิรักษ์เสียงปรบมือต้อนรับทั้งสี่ท่านเรียนเชิญบนเวทีในเวลานี้เลยค่ะ คุณแม่ไปยืนใกล้ๆลูกชายตนเองเดินไปด้านหน้าได้เลยค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรติคะขออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่รวมถึงคู่บ่าวสาวส่งรอยยิ้มให้กับช่างภาพเพื่อเป็นการเก็บภาพความทรงจำของครอบครัวในช็อตนี้ไปพร้อมๆกัน ภาพเป็นความทรงจำและท่านแขกผู้มีเกียรติคะเสียงปรบมือให้กับคณะเจ้าภาพของเราในค่ำคืนนี้ด้วย เพราะมีท่านจึงมีเราเราจึงมีโอกาสได้มาร่วมภายในงานนี้ลำดับต่อจากนี้ไปขออนุญาตให้เป็นบรรยากาศของครอบครัวพ่อและแม่คือพระของบ้านท่านจะได้ทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีโดยการคล้องพวงมาลัยให้กับลูกของตนเองพ่อและแม่ฝ่ายเจ้าสาวหยิบมาหนึ่งพวง พ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวหยิบมาหนึ่งพวงนะคะ ลำดับต่อจากนั้นขออนุญาตให้ลูกได้เอียงหาคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เอียงหาลูกและบรรจงสวมพวงมาลัยในเวลานี้ค่ะ จัดให้สวยงาม ขอคุณพ่อคุณแม่ได้โอบกอดให้กำลังใจลูก โอบกอดที่อบอุ่นเจ้าบ่าวกราบที่อกคุณแม่และกอดคุณแม่คุณพ่อโผมากอดนะคะ เจ้าบ่าวพ่ออีกอดแม่หอมแม่กันก็ได้นะคะพ่อนะ <laughs> เอาละค่ะนะคะในช่วงเวลานี้เป็นความรู้สึกนะคะที่คุณพ่อคุณแม่เองอยากจะมีโอกาสได้กล่าวเพราะท่านก็แอบกังวลเหมือนกันว่าอาจจะดูแลต้อนรับแขกไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญคุณพ่อของทางฝ่ายเจ้าสาวให้เกียรติในการกล่าวความรู้สึกและขอบคุณแขกเชิญค่ะ
สวัสดีครับก่อนอื่นก็ ขออภัยด้วยมีพอดีผู้บังคับบัญชาของผมนะครับ ท่านติดภารกิจเร่งด่วน ที่ไม่สามารถที่จะมาเป็นประธานในพิธีได้นะครับ กับผมร้อยตำรวจตรีประถมรอดจันทร์นะครับรองสารวัตรสถานีตำรวจภูธรเกาะทวดนะครับ ในฐานะเป็นเจ้าภาพในงานนะครับก็ขอ รู้สึกว่าเป็นเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านให้เกียรติมาในงานสมรสของบุตรสาว กับผมและก็บุตรบุตรชายของท่านกำนันหัวแดงนะครับ ก็ก็ขอขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อจากนั้นต้องบอกว่าวันนี้ขออนุญาตเดินด้านหน้านะคะ คุณพ่อนะคะของทางเจ้าบ่าวก็ต้อนรับแขกแขกของพ่อก็ค่อนข้างเยอะ คุณพ่อแหล่งใต้ก็ได้ รู้สึกเป็นปลื้มมั่งแหละคะขอบคุณแขกเชิญค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ อ่าขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่พี่พี่น้องครับบอกก็ไม่อ่าไม่ได้บอกก็มาบอกก็มาขอบคุณมากครับผมหัวเด้งจับถึงใจครับมีงานมีงานมีงานมีการได้บอกได้เลยครับจัดจีนกับผมเพื่อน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 ครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือให้พ่อด้วยค่ะ อย่างที่บอกว่าด้วยความที่พ่อวังเวิร์ดมากๆกลัวว่าอีดูแลแขกไม่ถั่วถึงบางคนนะคะ ประสงค์จะทักทายเพราะฉะนั้นเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลงไปนะคะตอนรับแขกดูแลแขกไอ้ได้คัดเลือกแบบเป็นกันเอง ช่วงเวลานี้เสียงปรบมือน้อมส่งคุณพ่อคุณแม่ทั้งสี่ท่านด้วยค่ะ ลงด้านนี้ก็ได้ค่ะพ่อค่ะเสร็จเรียบร้อยติดกล่องใจนะพ่อนะ <laughs> หยอกเล่นเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติคะในค่ำคืนนี้ก็อยากให้เป็นโมเมนต์แห่งความเป็นกันเองแต่แน่นอนนางเอกพระเอกของงานพลาดไม่ได้กับการที่จะมีโอกาสในการสัมภาษณ์เพราะฉะนั้นขออนุญาตส่งไมโครโฟนเลยละกัน เจ้าบ่าวคะ เอาตรงๆเลย เจ้าสาวของเราน่ารักไหมคะ
น่ารักครับ
เธอเป็นยังไงบ้างเนี่ยอ่านี่แค่ช็อตแรกเธอก็กรี๊ดขนาดนั้นเลยเหรอคะ supporter ของเราแน่นมาก ผู้หญิงคนนี้เขามี moment เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างด้วยบุคลิกด้วยนิสัยเราชอบอะไรในความเป็นเขา หลงรักอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้
ก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ ดูแลเอาใจใส่ ไม่ว่า อยากได้อะไรถ้าไม่ เหนือบ่ากว่าแรงก็ได้เสมอครับ
ผู้หญิงคนนี้จะเห็นในรายละเอียดบางอย่างที่เราเนี่ยมองไม่เห็นในบางครั้ง เป็นคนจัดการเก่งเรื่องของการจัดการไหมคะ
ครับ
ครับนะคะผู้หญิงคนนี้ทำกับข้าวร่อยไหม
ร้อยครับ
เมนูไรนี้ที่จะ เมนูไรที่เจ้าสาวทำร่อย ชอบกินเมนูไรที่เจ้าสาวทำให้
พัดต่อครับ
ผัดตอ โตโตสตอเนอะ นี่แสดงว่าชอบความเหม็นของสตอ เจ้าบ่าวขี้เคินแล้วนึ่งค่ะคุยกับเจ้าสาวต่อเลยดีกว่า เราเองเนี่ยเป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็ที่สำคัญเจ้าบ่าวก็บอกแล้วว่าเป็นคนที่ดูแลดีมากๆเช่นเดียวกันผู้ชายคนนี้เป็นยังไงมาเราชอบอะไรในความเป็นเขา หลงรักอะไรในตัวของทางคุณศรีรามคะ
อ่า ชอบในความสม่ำเสมอค่ะ คบกันมาสิบปีเขาก็เหมือนเดิมไม่ดีเหมือนเดิม ล้อเล่นดีเหมือนเดิม
สม่ำเสมอคืออะไรคะเป็นคนขยันเรียนทำการบ้านสม่ำเสมอ
แบบว่า ไม่ใช่
อ่า
เอ่อเป็นคนใจเย็น แล้วก็มีเหตุผลค่ะ ก็เลยอยู่กันได้เพราะว่าหนูไม่มีเหตุผล
<laughs> มันเป็นอะไรคือเหมือนบางคนเองเนี่ยเขาจะมีความเหมือนกันที่จับมือไปพร้อมกันแต่บางคนก็ไม่เหมือนกันเลยบางคนเป็นน้ำบางคนเป็นไฟแต่พอจับมือกันมันเป็นอะไรที่มาช่วยดับซึ่งกันและกันคู่เราเป็นแบบนั้นไหม
ค่ะ ใช่ เป็นแบบนั้นค่ะ
นุ้ยเป็นน้ำ
หนูเป็นไฟ
<laughs> แสดงว่ามีเวลาในที่เรารู้สึกว่าเราวีนอะไรต่างๆเขาเหลือที่จะเงียบ
ใช่
อืมถ้าเกิดเขาตรวน
ค่ะ ก็เป็นน้ำมัน
เป็นน้ำมันทันทีว่านะคะว่าแล้ววันนี้ค่อยจะว้าวเองมีคำพูดใดที่อยากสัญญากับเจ้าสาวเจ้าบ่าวจับไม้และการมองหน้าเจ้าสาว นะคะพูดกับความรู้สึกที่อยากพูดในวันสำคัญสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับก็ คบกันมาสิบกว่าปี ก็ไม่ต้องสัญญาอะไรมากเพราะว่า สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ ทำให้เลย ครับ
กับสิบกว่าปีที่ทั้งคู่เป็นรักแรกของกันและกัน
อะไรหรือเปล่า
ผ่านทุกข์ผ่านสุขเข้าใจกันมากัน การกระทำมันทำให้รู้ว่ารักกันขนาดไหน
ครับ
เจ้าสาวล่ะคะ นุยเองมีคำพูดใดที่อยากจะพูดกับสามี แล่งได้เต็มปากว่าเขาคือคู่ชีวิตของนุยเชิญค่ะ
ก็ สัญญาว่าจะเหมือนเดิม ขี้งอนเหมือนเดิม แล้วก็ขอให้เขางอหน่วยเป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
รักผู้ชายคนนี้ไหม
รักค่ะ
น่ารักมากๆเสียงปรบมือทั้งคู่ด้วยค่ะ ขออนุญาตให้เจ้าบ่าวได้โอบกอดและหอมแก้มเจ้าสาว เป็นการรับผู้หญิงคนนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ให้เกียรติเธอ ให้สิทธิ์เธอในการดูแลเจ้าบ่าวโอบกอดและหอมแก้มในเวลานี้ค่ะ ขออนุญาตเจ้าสาวหอมแก้มคืนกลับเพื่อเป็นการขอบคุณ ทั้งคู่ขอจมูกจ่อกันนิดนึงได้ไหม เสียงกรี๊ดมา น่ารักมากๆเลยทีเดียวใช้ช่วงมือโอบกอดกันแบบเบาๆ เอาละค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติคะวันนี้จะบอกว่าเรามีของขวัญเป็นของขวัญจากพี่สาวที่จะเตรียมตัวเค้กเป็นเค้กนะคะหน้านิ่มเป็นตัวซอสนะคะสำหรับบลูเบอรี่ที่ทั้งคู่เองจะได้มีโอกาสนะคะลิ้มชิมรสกับอรรถรสของเค้กในเวลานี้ทั้งคู่จะได้ประคับประคองซึ่งกันและกันนะคะและหลังจากนั้นทั้งคู่จะได้มีโมเมนต์ในการหยิบตัวช้อนขึ้นมาค่ะ ช้อนนี้เป็นช้อนทองนะคะทั้งคู่หยิบขึ้นมาคนละคันค่ะหลังจากนั้นเองก็ชูตัวช้อนให้กับพี่ๆช่างภาพได้มีโมเมนต์ในการเก็บภาพ นะคะ ลำดับต่อจากนั้นทั้งคู่ไหนชนช้อนกันก่อนกิ้ง อ่าและจะได้มีโอกาสลิ้มชิมรส เค้ก action กับพี่ๆช่างภาพเล็กน้อย เป็นบรรยากาศโรแมนติก เค้กที่อยู่ตรงหน้าค่ะเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ ของความหอมหวาน เค้กเองจะมีรสชาติที่นิ่ม การใช้ชีวิตคู่ของเขาก็จะนิ่มนวลและหอมหวานเหมือนดั่งเค้กทั้งคู่บรรจงตักเค้กขึ้นมา คนละช้อน และอีกสักครู่หนึ่ง ทั้งคู่เองค่ะ จะได้มีโมเมนต์ ในการป้อนเค้กกัน